ดูสิ ข้าวต้ม ข้าวหอมมะลิ ต้มร้อนๆ ไข่เค็ม รับประทานคู่กัน เข้ากันดีจริงๆ น่าอร่อยจริงแท้แน่นอน ขอบคุณเจ้าของไข่เค็มอย่างยิ่งใหญ่ และขอบคุณด้วยใจจริงๆ ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเนอะ <laughs> เมนูปลากระป๋อง ข้าวต้มหอมมะลิ ไข่เค็ม น่ากินจริงๆ ข้าวหอมมะลิร้อนๆ ท่าทางจะอร่อยจริงๆ นะ ดูสิ <laughs> ขอบคุณเจ้าของไข่เค็มอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> เติมไป 97 บาท ดูสิ นู่นน่ะอยู่กลางสระน้ำ สองตัวแหวกว่ายอยู่ นกอะไรนะ ดูสิ มองไปไกลๆ นกเยอะจริงๆ บินหากินลอยลำอยู่ในกลางน้ำสระนั่นน่ะ ทั้งฟัก มะละกอ ปลาช่อน ไข่ไก่ ไข่เค็ม พร้อมสรรพ ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจไมตรี ของฝากจากพี่น้องพี่นำมาฝากดาร์ลิง ขอให้ท่านจงเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ รับประกันความอร่อยแท้แน่นอน <laughs> ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจไมตรี ฟัก มะละกอ ปลาช่อน ไข่ไก่ ไข่เค็ม น้ำจิตน้ำใจไมตรีท่านมาฝากดาร์ลิง ขอบคุณจากใจจริงๆ ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ <laughs> ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากมายก่ายกองสำหรับพี่น้องที่ฝากของฝากมาให้ดาร์ลิงได้เป็นเมนูอาหารในวันถัดไป ขอบคุณด้วยใจจริงๆ นอกเหนือจากสิ่งใด ขอให้ท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงตลอดตลอดไปด้วยเทอญ สาธุ น้ำพริกทรงเครื่องปลาร้าของแม่ต้อย สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ อร่อยจริงแท้แน่นอน เมนูสำหรับค่ำคืนวันนี้ <laughs> คนสวยเดินมาแต่ไกลเชียว ถือซองอะไรมาก็ไม่รู้ น่าจะเป็นซองทวงหนี้หรือเปล่านะ น่ากลัวจริงๆ
พาสปอร์ตของน้อง
พาสปอร์ตของน้องเหรอ จะเดินทางไปต่างประเทศละสิ ใช่ไหม <laughs> น่ากลัวจริงๆ
ไม่
น้ำพริกปลาร้า
อย่าคนหลายมันสิเละ
กับ แกง ต้มแกง อร่อยแท้แน่นอน ต้มแกงน้ำจืด รสชาติกลมกล่อม อร่อยจริงๆ น้ำพริกแม่ต้อย จิ้มกับผักสด ผักสาบ ได้รสชาติที่กลมกล่อมทีเดียว <laughs> ดูสิ ข้าวหอมมะลิ 105 รับประทานคู่กับแกงหน่อไม้ อร่อยจริงแท้แน่นอน <laughs> ดูสิ ข้าวหอมมะลิ 105 กลิ่นหอมชวนหิวจริงๆ รับประทานคู่กับแกงหน่อไม้ ใส่น้ำใบย่านาง สูตรโบร่ำโบราณ น่ากินจริงๆ อร่อยจริงแท้แน่นอน ดูสิ <laughs> แตงโมสวยๆ แตงโม แตงโม ดูสิ แตงโมงามงาม มาแล้ว ดูสิ แตงโมพี่น้อง สุดยอดเลย อ๋อ อ๋อ ของแตงโม <laughs> เสียไม่จอบด้วย
ระวังดีๆ นะ
โอเค เรียบร้อย ถือจอบพร้อมแตงโมมาฝาก ดูสิ ปลูกเองบ่ แตงโม แตงโมสวยจริงๆ
นางว่าแม่
คุณ
ปลูกทุกปี โอ้ แต่ตัวนี้แกปลูกรอบนี้
ครับ
ปีนี้ปลูกสองรอบ
โอ้ นี่ดูสิ แตงโม
เขาว่าสุกบ่
แตงโมสวยงามทีเดียว น้ำใจ ฟันนี่แหละมีด นี่ โอ้ย ฟัน โอ้ แดงมากเลย นี่ โอ้โห สุดยอดเลย แดงจริง แดงจัง ปลอดสารพิษด้วย
ใช่
เนื้อหนาด้วยเนาะ ปลอดสารพิษ
สุกค่ะ
สุก สุก
เอามาให้กินสุกทุกลูกค่ะ หวานไม่หวานก็กินหวานเอาเอง เติมน้ำตาลเอาเองค่ะ
นั่นน่ะ จริงด้วย
หวานค่ะ แห้งเลยค่ะ
ใช้เสียมเลย ใจดีจริงๆ
แห้ง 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 แห้งค่ะ พอแล้ว
บ่ปลาขาวแห้ง
มือชอบ
ขนาดข้าวแห้ง
อร่อยรสหวานจริงๆ หวานหวาน
ไม่มีมีดค่ะ
เนี่ย กำลังพอดี
แดงแกว่า
อันนี้หวานแดงมากเลย โอ้ สุดยอดเลย
แดงแกว่าถูกใจไหมพี่
ถูกใจ ถูก โอเค แดง แดงใจวาย น่ากินจริงๆ หอม หอม สุดยอดเลย
อยากชิมสีเหลือง
นี่
ก็เอามาฝากค่ะ
ทางเก่ามาฝากแตงโมแดงใจวาย แดง แดง แดงจริงๆ ถ้าดูสิ
ปลาร้า นั่น บ่มีสีเหลือง
นี่มีแต่แดง โอ้ แดงทุกลูกเลย
ไม่ สีเหลืองอยู่นู่นหมด
โอ้ย แดงน่ากินหวานด้วยเนาะ
สีเหลืองอยู่นู่นหมด
แตงโมหวานหวาน เออเนาะ กินไป มีอะไรแล้วล่ะ สีเหลืองเลยเนาะ มีหลายพันธุ์จัง
มีสองพันธุ์นี่แหละค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์สูตรใส่ผักบำรุงต้นสวยงามทีเดียว ต้องขุดร่องขุดหลุมเตรียมจะปลูกหม่อนต่อไป ดูดินดีสิ ชมกำลังจิตกำลังใจเนี่ยนะครับ เมืองไทยร้อนมาก ร้อนจริงๆ แต่เราชินกับความร้อน นี่ครับ ตีเส้นลงขุดหลุม สวยงามทีเดียว สุดยอดเลย
รอดูก่อน
เพื่อผสมปุ๋ยคลุกเคล้ากับดินให้เข้ากัน สุดยอดเลย แข็งแรงสุดยอดมากเลยเนี่ย ผสมทรายผสมปุ๋ยนะครับ ให้ลงหลุมกับดินร่วน สิคุณทวดเก่งที่สุดเลย โห แข็งแรงมาก อยู่ตั้ง 80 ท่านก็มาร่วมกิจกรรมอย่างเข้มแข็งทีเดียว แกร่งมากเลย ต้องยกมือให้เต็มร้อยทีเดียว อ๋อ มันผล แต่คุณเชียนันท์เขาเลี้ยงได้ดีมากเลย ได้ดี อ๋อ ใช่ใช่ ในบ้านเขา
โรงเรือนเลี้ยงได้ตลอด
ตีเส้นขุดหลุม แล้วก็นำปุ๋ยมาโรยรองพื้น เดี๋ยวก็จะไปปลูกหม่อนในช่วงต่อไป ดูสิ เก่งจริงๆ ตอนนี้กำลังเลิกงานพักเบรก พักเที่ยงกัน ก็จะเดินทางเข้าไปรับประทานอาหารกัน ดูสิ ต้นหม่อน พันหม่อนเป็นมัดๆ มาแล้ว ดูสิ สวยงามทีเดียว ต้นหม่อน รากออกดีจริงๆ ดูสิ ดูสิ พันหม่อน มันชื่อพันธุ์อะไรซะได้นี่ ดูสิ พันหม่อน สวยจริงๆ เหรอ ตัดใบมาพร้อมสับเลย พันธุ์บุรีรัมย์ 60 เนาะ โอ้ย งามจริงๆ เลย นี่ถ้ามันลงน้ำด้วยก็กำลังดีเนาะ ขึ้นได้เลย หม่อนพันธุ์บุรีรัมย์
ต้นเขาสวยอยู่
กินข้าวกลางวัน น่าอร่อยจริงเลย ดูสิ
มานั่งมาได้
อร่อยจริงๆ กินข้าวตำนงตำปลา ดูสิ ดูข้าวตังหอมหอม ข้าวตังสุดๆ เลย
เวลาเหมือนยัง
เรียบร้อย
มี
มีอยู่ ผักหลายอยู่
โอ้ ข้าวตังได้พี่น้อง อร่อยมากนอนเลย ดูสิ หนึ่ง สอง เยี่ยม ข้าวตัง
กินด้วยกันเด้อ
นี่ เยี่ยม ครับ ตังดูสิ กินข้าวตัง กินข้าวป่า กินข้าวดง อร่อย
เฮาก็มาเขามาแต่ผัก
ปลาจ่อม ปลาจ่อม นี่ อ๋อ มันจะหก พี่เปิ้ลมา พิงมา ยกไปไหม โอเค ครับ
ลาบปลาอย่างดี
โอเค โอ้โห ขอบคุณมากเลย มากินแกง
กินส้มตำลุง
กิน กินไป โอ้ บักหุ่งส้มตำ ดูสิ โอ้ มีลาบก็มี เมนูเด็ดทั้งนั้นเลย อร่อย อร่อย ครับ ส้มตำ
ลาบปลาเนี่ยแม่ ลาบปลา ลาบปลา
แกงมากกินเนาะ
นี่แหละ โอ้ สุดยอดเลย ต้องอร่อย ต้องแบบนี้ นี่ของแซ่บ นี่เห็นไหม
บ่ ตาจิตลูกรอใหญ่เห็นนะ เป็นจะได้ลูกจิต โอ้ย จิตตาเด้อแล้ววะ
เฮาบ่อายนะ เฮาว่าเลย แม่ เฮาไปเฮ็ดครัวเนาะ เฮาบ่อายหยังที่เฮาดอก เฮาว่าตามจริงๆ เลยหวะ
เขาเผา นี่ ตรงนี้ด้วยเนี่ย โอ้ ควัน <laughs> เต็มหมดเลย โอ้ นี่ โอ้ เขาพ่นหมอกควันไล่ยุง เนี่ย โอ้ ควัน โอ้ หมอกควันนู่นไปแล้ว โอ้ ไล่ยุงลาย เพาะพันธุ์ของยุง โอ้ น่ากลัวทั้งควันทั้งยุง ดูสิ ใครจะตายก่อนใครเนาะ <laughs> น่ากลัวจริงๆ ดูสิ ระหว่างยุงกับคน ใครจะตายก่อนใคร <laughs> พ่นใหญ่เลย ไล่ไหลใหญ่เลย โอ้ น่ากลัวจริงๆ ควันเต็มไปหมดเลย
ลำบาก បានស្តាង បានប្រាក់លាន ប្រាក់លាន ប្រាក់សែន មួយស្រុក
บานอยู่แล้วแหละ เกิดก่อน
ខ្យល់ណូ
សិន គីម៉ូសិន អូ គីម៉ូសិន เอาไปกินปลาพลอยไปเต้
សែនតាសែនយាយ ឲ្យទៅជាមានល្អ ស្នុកសុខសប្បាយเด้อ ស្រវឹងហើយនេះ เมาแน่เลยตายาย มีทั้งเบียร์ทั้งสปายทั้งเหล้าขาว เอา ស្រោចไปยาย
កូនចៅមក ប្រាប់តាប្រាប់យាយនឹងបានកូនចៅនឹងបានទៅណូទៅណៃគឺ
ចា คุ้มครอง
ឲ្យបាន
បានការបានជា ជា เนาะ ยาย អុយស៊ីណៃអុយក្បាលផង
ให้ตายายกินเบียร์กินสปายกินน้ำแดงซะ จะได้อิ่มหนำสำราญจิต ไปดี เดินทางโชคดีปลอดภัย
បានទៅបានមក ឲ្យស៊ីច្រើនជាងនេះទៀត
อ๋อ แม่น
ว่างเลยโทรเลยนะ
ផឹកសបាយ ស្រោចអី
หัวหมูก็ได้กินได้เนาะ
យកវាមកគ្នាមិនកន្លងនេះអុយណូ
งั้นเหรอ
โอ้ เนาะ
តាណោញាតិពិស្ដានតាយាយមកហៅមកដើមស្គិតឈ្មោះទៅเด้อเนาะ
แม่ให้พร้อมเจ้าภาพ
អានេះតាលួងឧដុំ
อุดมตา
กินอีกแล้วตายาย ได้กินเบียร์ ได้ดื่มเบียร์ ได้ดื่มสปายเนาะ ดื่มทุกสิ่งทุกอย่าง หัวหมูก็มี โอ้ย เมาแน่วันนี้
เมาตายายได้ทำไปสองใบ
เหรอ
ฮะ
กินเนื้อหมู หัวหมูใหญ่ทีเดียว ตายายได้กินหัวหมูอีกแล้ววันนี้ ดูสิ เจ้าลง มาเซ่นไหว้ตายาย ลูกหลานจะเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดน ก็จะมาบอกกล่าวเล่าแจ้งให้ทราบให้รู้เรื่อง มาเซ่นไหว้ตามพิธีปฏิบัติต่อไป ก็ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยสบายดีทุกคนเทอญ <laughs> ฟันนี่แหละมีด นี่ โอ้ย ฟัน โอ้ แดงมากเลยนี่ โอ้ย สุดยอดเลย แดงจริง แดงจัง ปลอดสารพิษด้วย
ใช่
เส้นทางเดินทางไปสู่ต่างชุมชน ดูสิ ถนนหนทางทุรกันดารเหลือเกิน ยังเป็นทางลูกรังอยู่ ดูสิ <laughs> ส้มตำสูตรเด็ดแน่นอนเลยวันนี้ อร่อยแท้แน่นอนเลย ดูสิ ดูใกล้ๆ เลย น่ากินจริงๆ สุดยอดของเมนูตำซั่ว ใช่ไหมครับ ตำป่า สูตรเด็ดแน่นอน โอเค เรียบร้อย เมื่อกี้ไปไหนกันมาล่ะ เมื่อไปแล้ว ดู <laughs> ดูสิ ไส้กรอกอีสานรสเด็ด เผ็ดกำลังดี รสชาติกลมกล่อมทีเดียว หาซื้อได้ที่ร้านคุณต้อย สี่แยกปากหมานั่นเอง รับประกันความแซ่บความนัวอย่างจริงแท้แน่นอน <laughs> ดูสิ <laughs> ดูสิ ไส้กรอกอีสาน รสเผ็ดกำลังดี รับประทานยามว่าง หอมหอม อร่อยจริงแท้แน่นอน <laughs> รับบริการได้ที่ร้านคุณต้อย ร้านสี่แยกปากหมา เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเอง <laughs> ดูสิ เส้นทางสัญจรระหว่างหมู่บ้านสู่หมู่บ้านของบ้านฉัน ก็ยังเป็นถนนลูกรังอยู่ ลูกรังเนาะ ลูกรังจ้ะ <laughs> อย่างทุรกันดารเหลือเกิน ดูสิ น่ากลัวจริงๆ ในถ้วยคืออะไร ปิดไว้อย่างมิดชิดทีเดียว จะต้องมีอะไรแปลกๆ อร่อยอยู่ในข้างในแน่ๆ เลย ดูสิ มาม่ารสต้มยำกุ้งนี่เอง ดูสิ รสชาติท่าทางจะอร่อยจริงๆ เสียนะ <laughs> ต้องลองดูเสียละ มะพร้าวทึนทึก ทึกไม่ทึกไม่รู้ แต่แก่จัด พร้อมนำไปขูดทำเมนูแกงกะทิต่อไป <laughs> ดูลักษณะท่าทางคงจะมันน่าดูจริงๆ ดูสิ <laughs> ดูสิ มะพร้าวแก่จัด มะพร้าวทึนทึกหรือไม่ทึกก็ไม่รู้ แต่นำมาทำแกง คั้นเป็นกะทิออกมา ทำเป็นใส่ของหวานก็อร่อยดี นำไปผสมแกงก็อร่อยดีเช่นเดียวกัน สรุปแล้วดีทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ดูสิ เดือดพลั่กพลั่ก เมนูสูตรดาร์ลิง แกงฟักใส่เนื้อปลาช่อน หอมหอม หอมจริง หอมจัง หอมแบบไม่ต้องเกรงใจใคร ดูสิ <laughs> ดูสิ เดือดพลั่กพลั่กอย่างรุนแรงทีเดียว เมนูแกงฟักใส่ปลาช่อน สีสันน่ารับประทานจริงๆ ฝีมือสูตรของดาร์ลิง รับประกันความแซ่บความนัวอย่างจริงแท้แน่นอน <laughs> ดูสิ ดูสิ สีสันสวยงามจริงๆ ใส่กะทิมะพร้าวทั้งสองลูก มันแค่ไหนก็ต้องดู มะพร้าวทึนทึก มันยิ่งมัน มันอร่อยดี ใส่ของหวานก็ดี ใส่แกงก็อร่อย อร่อยทั้งสองอย่างเมนู <laughs> รับประกันได้เลย <laughs> ดูสิ ใส่ผักเครื่องเคียงเข้าไป เพิ่มความหอมให้ชื่นใจ ดูสิ เนื้อปลาช่อนช่างน่ากินจริงๆ <laughs> หอมหอม หอมน่ารับประทานยิ่งนัก ข้าวสวยร้อนๆ ดูสิ <laughs> ดูสิ เมนูแกงฟักกับปลาช่อน ข้าวสวยร้อนๆ 105 ขอบคุณเจ้าของปลาช่อน และขอบคุณเจ้าของฟัก ที่มีน้ำจิตน้ำใจไมตรี นำมาแบ่งปันดาร์ลิงให้ทำเมนูแกงอย่างสุดแซ่บอร่อยทีเดียว ขอบคุณจากใจ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งจริงๆ สาธุ ดูสิ <laughs> ดูสิ น้ำผึ้งผสมมะนาว ดื่มยามเช้าๆ ช่วยขับลำไส้ ทำให้ลำไส้สะอาด สุขภาพจะได้ดีตามมา ดูสิ ดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาวร้อนๆ ยามเช้าๆ ให้ลำไส้เราสะอาด สุดยอดจริงๆ สูตรดาร์ลิง <laughs> มะนาว น้ำผึ้ง ผสมกันแล้วดื่มดีท็อกซ์ลำไส้ของเรายามเช้าๆ ทำให้สุขภาพดี ลำไส้สะอาด รับประทานความอร่อยจริงแท้แน่นอน สูตรของดาร์ลิง สุขภาพดีต้องมาก่อนด้วยน้ำผึ้งผสมมะนาว <laughs> ดูสิ ดูสิ น้ำผึ้งผสมมะนาวแท้ๆ สูตรของดาร์ลิง รับประกันความแซ่บจริงๆ ลำไส้สะอาดอย่างจริงแท้แน่นอน สุขภาพมาก่อนด้วยน้ำผึ้งผสมมะนาว ยามเช้าๆ ดูสิ <laughs> ท่านผู้ชมดูน้ำแห่งนี้สิ กว้างใหญ่ไพศาลทีเดียว ช่างน่ากลัวจริงๆ นะ ดูสิ กว้างใหญ่ไพศาล คงจะลึกน่าดูสิ เห็นแล้วก็น่าสะพรึงกลัวจริงๆ นะ ดูสิ <laughs> เคยได้ยินแต่ว่าหมูแดดเดียว ปลาแดดเดียว แต่อันนี้เขาเรียกอะไร เรียกปลาสองแดดนะจ๊ะ <laughs> เพราะตากเกินแดดเดียว เรียกปลาสองแดดนั่นเอง <laughs> อร่อยจริงแท้แน่นอน ดูสิ <laughs> ดูสิท่านผู้ชม ข้าวแปลงนี้ข้าวของใครนะ ช่างสวยงามมากมายก่ายกองเหลือเกิน งามเหลือเกิน ดูสิ งามแบบไม่ต้องเกรงใจใคร งามเหลือเกิน งามจริงๆ งามจริงจัง ดูสิ สวยจริงๆ <laughs> ดูสิ มันคืออะไรข้างในถ้วย ต้องพิสูจน์ดูเสียละ อ๋อ มาม่ารสต้มยำกุ้งนี่เอง ท่าทางจะอร่อยเนาะ มีไข่ด้วย <laughs> ดูสิ ดูสิ น้ำผึ้งผสมมะนาว ดื่มยามเช้าๆ ล้างลำไส้ของเราให้สะอาดหมดจด ปราศจากสารพิษ เพื่อสุขภาพที่ดียามเช้าๆ ทุกๆ วัน ดีจริงๆ <laughs> ดูสิ โตๆ น้ำผึ้งผสมมะนาว ดีท็อกซ์ลำไส้ ล้างลำไส้ของเรา ดื่มยามเช้าๆ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรา ทุกๆ วัน จะได้สุขภาพดีเยี่ยมทีเดียว ดูสิ <laughs> น้ำเริ่มเหลือน้อยลงแล้วทุกวัน ทุกวันท่านผู้ชม ฝนไม่ตก น้ำก็เหลือน้อย ลดจำนวนลงมาทีเดียว ปลาก็ไม่ค่อยกระโดดลงมาแล้ว ดูสิ <laughs> ดูสิ น้ำเริ่มลดความแรงลงแล้ว น้ำเริ่มน้อยแล้ว ฝนก็ไม่ตกลงมา บรรยากาศก็เริ่มปลาหมด หดหายไปไหนก็ไม่รู้ เสียดายจริงๆ <laughs> ดูสิ เสียงน้ำไหล น่ากลัวจริงๆ ดังซู่ซ่า ซู่ซ่า ช่างน่ากลัวเหลือเกินท่านผู้ชม เสียงน้ำไหล ดูสิ ฟังสิ <laughs> ดูสิ ฝนตกกระหน่ำซัมเมอร์เซลจริงๆ ตกหนักมากมายเหลือเกิน ดูสิ ตกจริงๆ ตกจริงจัง ดูสิ โอ้โห ตกเหลือเกิน ดูน้ำฝนสิ <laughs> โอ้ย น้ำฝนตกหนักเหลือเกิน โอ้ย ตกมากมาย ตกจริงๆ ตกจริงจัง ฝนทั้งนั้นเลย ตกหนักมากมายก่ายกอง ดูสิ โอ้ย ก็ดูสิ น้ำท่วมไหลหลากเต็มท้องถนนเลย ดูสิ ดูสิ น้ำทั้งนั้นเลย ท่วมหน้าบ้านแล้วท่านผู้ชม ดูสิ ตกหนักเหลือเกิน ตกจริงตกจัง ตกแบบไม่เกรงใจใครเลย ดูสิ น่ากลัวจริงๆ สิ น้ำตกมากตกมาย ตกเหลือเกิน น้ำไหลหน้าบ้านเต็มไปหมดเลย ดูสิ มองไปที่ไหนเจอแต่น้ำทั้งนั้นเลย น่ากลัวจริงๆ ดูสิ <laughs>